เป็นยังไงบ้างครับแม่ สบายดีไหม ลูกกลับมาเยี่ยม
เป็นยังไงลูกทำงานเหนื่อยไหม
ลูกกลับมาคราวเนี้ย ลูกไม่ได้มีอะไรเอามาฝากแม่เลย ตั้งแต่โควิดไป ลูกก็หาเงินลำบากมาก คิดถึงบ้านก็เลยอยากจะกลับมาหาแม่ ปีนี้ลูกไม่ได้มีอะไรมาให้แม่เลย ลูกก็มีแค่ความห่วงใยอยากจะมาฝากบอกแม่ แม่ต้องระวังดีๆนะ ระวังพวกมิจฉาชีพจะมาหลอกให้แม่ลงทุน พวกที่เขาบอกว่าลงทุนน้อยแล้วจะได้กำไรเยอะ เขาจะเอาพวกบริษัทใหญ่ๆมาอ้าง เอาคนดังมาให้แม่ดู และแม่อยู่บ้านคนเดียว ถ้าเกิดว่ามีใครมาบอกให้แม่ลงทุนอ่ะ แม่บอกผมเลยนะ
โอเค
ใช่แล้วครับ เงินเก็บในช่วงบั้นปลายของชีวิตของคนที่เกษียณ และคนสูงวัย คือเป้าหมายหลักของมิจฉาชีพที่มักหลอก โดยไม่พ้นข้ออ้างเดิมๆ ที่อาศัยความโลภของเหยื่อ ที่อ้างว่าให้ผลประโยชน์ตอบแทนที่สูงเกินกว่าที่จะเชื่อได้ว่าเป็นความจริง เพราะผลตอบแทนที่สูงแบบนั้น มิจฉาชีพจึงต้องอ้างเอาบุคคลที่มีชื่อเสียง หรือบริษัทที่มีชื่อเสียง มาแอบอ้างให้ร่วมลงทุน สงกรานต์นี้เป็นโอกาสดี ที่เราจะได้นำเรื่องนี้ไปบอกผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านเรา เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อกันนะครับ บอกท่านไปเลยว่า อ้างคนดังให้ตังค์เวอร์เวอร์หาที่ติดต่อไม่เจอ แบบนี้มิจฉาชีพแน่นอน และเช่นเดิม หากมีข้อสงสัยเรื่องอาชญากรรมออนไลน์ ติดต่อได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง และแจ้งความออนไลน์ได้ ทาง ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัย และมีความสุขกับครอบครัว ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ